พร้อมแล้วยัง พร้อมแล้วยังคะ พร้อมแล้วชูมือขวาหน่อย ชูมือขวาหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค คู่ถัดมาพร้อมแล้วยัง พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วชูมือซ้ายหน่อยเร็ว ชูมือซ้ายก่อน ชูมือซ้ายก่อน พร้อมแล้ว เริ่ม อ๋อ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ สนุกไหมคะ ตอนนี้นะคะเป็นการแข่งขันเพื่อชิงลำดับที่3นะคะ ชิงลำดับที่3พร้อมแล้วยังคะ พร้อมแล้วขอมือขวาหน่อย เอา 1 2 3เริ่มค่ะ เร็ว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  เย้โอเค ตอนนี้เราได้ที่3กับที่4แล้วนะคะ มีแขกรับเชิญมีแขกรับเชิญ
ครั้งแรกเลยนะคะเห็นไหมกลุ่มนี้ยังไม่พร้อม เราต้องเริ่มต้นเห็นไหมคะเริ่มต้นก็ต้องพร้อมก่อน
ใช่
นี่นะคะวางขาแบบเป๊ะเลย กลุ่มนี้กันยังตรงอยู่เลยกลุ่มนี้ยังตรงอยู่เลยไม่รู้ว่าก้าวเท้าไหนก่อน
โอเคนะคะ สาเหตุที่เราแพ้เพราะว่าเราขาดความสามัคคีขาดความพร้อมเพรียงโอเคนะคะ ต่อไปเป็นการชิงที่1เอาเชิญเลยค่ะ ชิงที่1ชิงที่1พร้อมแล้วยังคะ คู่นี้นะคะเป็นการชิงที่1นะคะ เรามาลุ้นกันดูว่าใครจะได้ที่1ขอเสียงกองเชียร์หน่อยค่ะ โอเค 1 2 3ไป เร็ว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  ที่ไหนได้ที่หนึ่ง ผู้หญิง เนตรนารีนะคะเนตรนารีได้ที่หนึ่งขอเสียงที่หนึ่งหน่อยค่ะ ขอเสียงที่หนึ่งหน่อยค่ะ แล้วทำไมไม่หันหน้ามาล่ะคะ <laughs> ไหนที่หนึ่งชูมือ yes นี่ที่สอง เกมนี้นะคะฝึกอะไรได้บ้างลูก ได้อะไรจากการแข่งขันวิ่งสี่ขาบ้าง
ความสามัคคี แล้วก็ความสนุก
ค่ะแล้วก็อะไรอีกคะ
พลังกับขา
กำลังก้ามขา โอเคมีอีกไหมคะ
พลังอะไรอ่ะ
เชิญที่สามกับที่สี่ด้วยค่ะเชิญเลยลูกมาไม่ต้องใส่ขาแล้วก็ได้มาเดินมาอย่างนั้นเลย เอามาเร็วมาเร็ว จากกิจกรรมเมื่อกี้นะคะนักเรียนได้อะไรจากกิจกรรมบ้างเอาที่หนึ่งค่ะ
สามัคคีค่ะความสามัคคีค่ะ
ความสามัคคีที่สอง เร็วๆค่ะ
ความสนุกว่า
ความสนุกเอาที่สามอะไรคะ
รู้แพ้รู้ชนะ
โอเค ที่สี่ละคะ
ได้ออกกำลังกายค่ะ
โอเครวมๆแล้วกิจกรรมวิ่งสี่ขาสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเล่นกิจกรรมวิ่งสี่ขาเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะสวัสดีค่ะ